สวัสดีครับ อยู่กับเพชรพญาแลฟาร์มเห็ดชัยภูมิครับ วันนี้พามาเปิดก้อนนางฟ้าภูฐานนะครับ ตัวนี้บ่มมาสองเดือนแล้วนะครับ แต่ว่าก้อนเดินไม่เต็มเพราะว่าเจอสภาพอากาศและอุณหภูมิที่ร้อนจัดนะ ลักษณะของก้อนนะครับที่เดินไม่เต็มก็จะเป็นประมาณนี้ครับ แต่เขาเรียกก้อนที่ไม่สมบูรณ์นะครับ เกิดจากการบ่มที่เกิดการ ทับของ ก้อนมากเกินไปนะครับ ในฤดูร้อนปกติต้องบ่มใส่เข่งนะครับ แล้วก็ต้องบ่มให้ติดพื้นมากที่สุด เพื่อให้ก้อนเขาเดินเดินให้มันถึงก้นนะครับนี่ <coughs> ตั้งแต่ดูมาก้อนนี้น่าจะสมบูรณ์และใกล้เคียงที่สุด แต่ก็ไม่สามารถปิดก้นได้นะ เพราะว่า อาอากาศร้อน สี่สิบถึงสี่สิบสาม องศาเป็นเดือนกว่าแล้วนะครับ ตัวนี้นะบ่มตั้งแต่เดี๋ยวผมไปดูวันที่ก่อนนะครับ น่าจะก้อนน่าจะอยู่ประมาณสองเดือน หาตัววันที่ก่อนนะครับ ชุดนี้ที่บ่ม <coughs> ชุดนี้ที่เริ่มบ่มนะครับ ภูฐานหนึ่งมีนานะครับหนึ่งมีนา วันนี้วันที่ สองพฤษภานะครับ มีนาเมษา มันต้องไปเปิดได้ที่หนึ่งเมษายนนะครับ แต่ตอนนี้มันล่วงมาถึงวันที่สองพฤษภา ก็คือสองเดือนกับอีกประมาณ <coughs> หนึ่งถึงสอง วันนะครับ ก้อนก็ไม่เต็มนะครับ อ่ะเรามาดูกันว่าก้อนแบบนี้สามารถเปิดดอกได้หรือเปล่านะครับสำหรับใครที่ทำก้อนเองนะ อาจจะกังวลอยู่ว่าเปิดดอกในหน้าร้อนกลัวไม่ได้เห็ดนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมนะ อ่า ก้อนแบบนี้ <coughs> เห็ดออกได้ไหม เห็ดออกได้นะครับ แต่ว่าต้อง โรงเรือนเปิดดอกเนี่ยก็ควรคุมอุณหภูมิให้อยู่ ไม่เกิน ยี่สิบแปด องศานะครับ ถ้าตอนกลางวัน นะ ถ้าคุมให้ได้มากที่สุดตอนนี้ผมคุมได้ที่ ยี่สิบแปด องศาเป็นโรงเรือน ปกติของเรานะครับ ไม่ใช่โรงเรือน อี แวป นะครับ ก็อย่างที่พาไปดูระบบน้ำที่ผมทำไว้ในคลิปก่อนหน้านะครับ ก็สามารถทำให้เห็ดออกดอกได้ วันนี้หลังจากคลิปที่แคะดอกตรงนี้แล้ว แคะก้อนตรงนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูก้อนเห็ดที่ไม่สมบูรณ์ที่ทำการเปิดไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เป็นชุดก่อนหน้านี้เดินไม่สมบูรณ์เหมือนกัน เปิดดอกไว้ในโรงเรือนนะครับ เห็ดจะออกเป็นยังไง เดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ ตอนนี้ก็ มีอยู่ประมาณสามแผงนะครับ <coughs> พาชมตรงนี้นะ ตรงนี้ก็จะมีอยู่ประมาณสามแผงนะครับ ที่เดินไม่สมบูรณ์ เราก็จะมาคัดออกนะครับ ว่าก้อนไหนที่มีปัญหามากๆ เราก็จะไม่เอาเข้าไปไปเปิดดอกนะครับ อย่างเช่นก้อนนี้นะ ก้อนนี้ข้างล่างเป็นลาดำครับ นี่ข้างล่างเป็นลาดำ ข้างบน ยุบเยอะมากแล้วนะ แล้วก็ถามว่าเปิดออกดอกได้ไหมออกได้นะครับ แต่ว่า ลักษณะขี้เลื่อยค่อนข้างแห้งนะครับ แล้วก็เป็นผง เพราะฉะนั้นมันอาจจะเกิดราเขียวได้นะ นี่แล้วก็ก้อนอีกลักษณะหนึ่งที่ไม่เปิดนะครับ ก็คือก้อนที่เดินแบบนี้ คือเดินได้แค่นี้นะครับ ส่วนข้างล่าง อ่าเส้นใยน็อกไปแล้วเรียบร้อยนะเส้นใยน็อกไปเรียบร้อยก็แบบนี้ไม่เอาไปเปิดนะครับมันจะไปกินพื้นที่เขาเฉยๆ อีกแบบนึงนะครับก็คือก้อนที่มันเป็น ราดำ เนี่ยครับเป็นราดำ แล้วก็อีกแบบนึงมันจะเกิดราเขียวในก้อนนะครับ นี่ อันนี้ก็คือก้อนที่เป็นราเขียวในก้อนนะครับ ราเขียวบวกราดำแบบนี้ก็จะไม่เอาเข้าไปเปิดในโรงเรือนนะ อ่า ทีนี้นะครับสำหรับใครที่ทำก้อนเปิดเอง <coughs> ถามว่าเดินไม่สมบูรณ์แบบนี้มันจะสามารถคืนทุนได้ไหมนะครับสามารถคืนทุนได้นะครับมันอาจจะมีกำไรบ้าง ก็อีกนิดหน่อยนะครับนี่ก็ดีกว่าเอาทิ้งเฉยๆนะแต่ถ้าใครสะดวกก็สามารถเอาไปปั่นแล้วทำเป็นก้อนเชื้อเห็ดขอนก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะเดี๋ยวผมดึง ค่อยๆเอานี้ออกมาให้ดู เนี่ยก้อนมันจะ ประมาณนี้ครับ แบบนี้ก็เปิดได้นะครับเดี๋ยวไปโดนน้ำเดี๋ยวก้อนเขาจะรัดแล้วเขาจะขาวขึ้น อ่าขาวโพลนเลยนะครับ <coughs> อ่าระยะเวลาที่เขาจะออกดอกนะครับก็ จะอยู่ประมาณหลังจากที่รดน้ำคุมสภาพอากาศให้อยู่ประมาณ ยี่สิบห้าองศาไม่เกินยี่สิบแปดองศานะครับหรืออย่างเต็มที่ไม่เกินสามสิบองศาเนี่ย หลังจากเปิดเปิดอ่า เปิดก้อนเนี่ยประมาณเจ็ด เจ็ดวันแปดวันนะครับเขาจะออกดอกตามที่ผมเปิดไว้ในโรงเรือนนะนะ เนี่ยครับ แบบนี้ก็เปิดได้นะครับนี่ นะไม่ได้ไม่ได้เสียอะไรมากมายนะครับเนี่ยเดี๋ยวรากเขาที่ยังพอเดินได้เขาจะค่อยๆเดินลัดมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วก็เกิดดอกนะ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะทำการ แคะก้อนนะ แคะปากเหมือนปกติครับ แต่ต้องเน้นย้ำอย่างหนึ่งก็คือ เน้นย้ำอย่างหนึ่งก็คือว่า ต้องเอาเม็ดข้าวฟ่างออกให้หมดครับ ต้องเอาเม็ดข้าวฟ่างออกให้หมดนะ เพราะว่าถ้าไปโดนความชื้น ในการให้น้ำหรือการลดลงเรือนเนี่ยเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวมันจะเกิดราเขียวในเม็ดข้าวฟ่างนะครับ เดี๋ยวผมแคะก่อนนะเดี๋ยวผมเอาให้ดูครับ หน้าก้อนว่าจะแคะแบบไหนนะ ก็หางช้อนนี่แหละครับในการแคะ นะ ก็จะใช้เวลาหน่อยนะ ดีกว่าไปเปลืองเวลาแคะในโรงเรือนนะครับก็นี่ครับ นี่นะ นี่ครับ เราก็จะแคะให้หน้าก้อนสะอาดแบบนี้เลย เนี่ย แบบนี้แล้วก็เอาใส่ลังนะครับ เอาใส่ลังก็เตรียมไปเปิด คือแค่ข้างนอกเลยนะครับไม่ได้ไปแค่ข้างในโรงเรือนนะ นะครับแกะออกดูก้อนสองเดือนนะครับว่า มันจะออกแบบไหนแต่ในโรงเรือนก็เปิดไว้แล้วเดี๋ยวพาไปชมเนี่ยแบบนี้ครับง่ายเลย เนี่ยเกลี้ยงเลยนะครับ หน้าก้อนต้องมีความชื้นนะครับไม่แห้ง แล้วก็มีความสะอาดแบบนี้ออกเป็นสีขี้เลื่อยแบบนี้นะครับ แบบนี้เปิดได้เปิดได้นะครับ เดี๋ยวไปชมกันในโรงเรือนครับ หลังจากที่ เราแคะเสร็จเดี๋ยวเราไปเรียงในโรงเรือนนะครับ แล้วก็จะพาไปดูเห็ดในโรงเรือนด้วยครับ ไปกันเลย ผมจะพามาดู เห็ด นางฟ้าภูฐานนะครับ ที่ทำการเปิดดอกที่ก้อนไม่สมบูรณ์ ในโรงเรือนเพาะเห็ดของเรา นะครับ ตอนนี้ระบบน้ำนะครับ ผมก็จะเปิดบนหลังคาไว้ ถ้าสังเกตดีๆมันจะ เห็น น้ำที่กระเซ็นลงมาเปียกข้างล่างนะครับ นะ ก็ ผมจะเปิดสลับกับระบบน้ำในโรงเรือนเพื่อให้อุณหภูมิในโรงเรือนเนี่ย มันอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศา นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาเข้ามาชม อันนี้คือเห็ดก้อนที่ไม่สมบูรณ์นะครับ อ่ะที่ทำการเปิดดอกเปิดก้อนนะ เห็นไหมครับเนี่ย ก้อนไม่สมบูรณ์นะ เขาก็ใช้เวลาประมาณเจ็ดวัน ถึงสิบวันในการที่จะฟอร์มดอก เขาก็จะเดินจน ก้อน ไปขาวถึงก้นนะครับ แล้วก็ฟอร์มดอกขึ้นมา นี่นะ ก็เริ่มติดดอกติดอะไรกัน นี่คือนางฟ้าภูฐานนะครับ นะ อันนี้เป็นก้อนชุดที่ไม่สมบูรณ์ ดูนะ ก้อนแค่นี้ก็ออกดอกนะครับนี่ เนี่ยครับ เขาก็สามารถออกดอกได้นะ แต่จะให้ดอกกี่รุ่น ก็แล้วแต่สารอาหารที่เขาเดินกินวัสดุเพาะได้ อันนี้ก็จะเป็นช่อที่อยู่บริเวณด้านล่างเนี่ยครับ เขาก็ทยอยกันออกมาเรื่อยๆนี่ก็เป็นหัวโรงเรือน ถ้าสีออกเทาๆแบบนี้ก็หมายความว่า ความชื้นได้ความชื้นดีนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะของ เห็ดนางฟ้าภูฐานใน ฤดูร้อนรุ่น สี่สิบ กว่าองศา ที่ ออกดอกให้ได้ยนโฉมกันนะ ก็ถือว่าใช้ได้ครับ นี่ก็คือใบเห็ด ที่ ออกมานี่ก็เป็น โซนของแผงเห็ดที่ออกเยอะ กลุ่มก้อนตรงนี้นะครับเหมือนที่อย่างที่ผมบอกคือ เป็นกลุ่มก้อนที่บ่มก้อนให้ลูกค้าแล้วลูกค้าไม่เอานะครับก็เลยได้มาเปิดเอง การเดินก้อนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแบบ จบก้นถุงได้เพราะฉะนั้นเห็ดก็จะออกดีหน่อย นะครับ อันนี้ดอกที่แบบ พอเก็บก็มีนะครับ นี่คือพอเก็บแล้ว อันนี้เข้าหน้าที่สองแล้วนะครับสำหรับแผงนี้เนาะ เนี่ยความดกของเขา ความดกความดก นี่ ช่อสวยๆเลยครับ นี่ก็เป็นสูตรก้อนของทางเพชรพญาแลเราที่ จะบอกว่า ก้อนประมาณสองเดือนเพิ่งได้เปิดก้อนนะครับ อันนี้ก็สองเดือนเหมือนกันกว่าจะได้เปิดก้อน เพราะว่าเดินก้อนช้านะครับ กว่าจะเดินเต็มก้นนะ แต่ช่วงนั้นชุดนี้มันเดินเต็มก้นได้เพราะว่ามันยังไม่ได้ร้อนถึงแบบ สี่สิบ องศาแบบต่อเนื่องแบบนี้นะครับ นี่บริเวณที่มันอยู่ ใกล้ประตูนะ ใกล้ประตูเนี่ยมันก็จะจะ ฟอกสีหน่อยเพราะว่าลมมันกระทุ้งเข้ามาบริเวณสแลนตรงเนี้ย ผมก็ใส่ไปสามชั้นนะ ด้านนี้ใส่ไปสามชั้น ทีนี้เดี๋ยวผมจะปล่อยน้ำลงอีกนะครับ น้ำเนี่ยต้องให้ทุกครึ่งชั่วโมงเลย ยี่สิบ นาทีครึ่งชั่วโมงแล้วแต่แรงลม ถ้าลมยิ่งปะทะบ่อยยิ่งต้องให้น้ำบ่อย ให้มันเปียกสแลนไว้ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ สแลนด้านนี้ หลายคนถามว่าเราคลิปเห็ดฟางทำไมไม่ลง เดี๋ยวคลิปเห็ดฟางกำลังหมักวัสดุเพาะนะครับ เดี๋ยวไปทำทำคลิปให้นะ ช่วงนี้ก็ ดูภูฐานไปเพลินๆก่อน เดี๋ยวมาดูอุณหภูมิกัน โอ้ยี่สิบกว่าองศาแล้วครับ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เดี๋ยวผมจะต้องปล่อยน้ำลงนะ เพื่อให้อุณหภูมิในโรงเรือนมันลดนะครับ อย่าให้ทะยานไปกว่านี้ เดี๋ยวถ้ามันถึงสามสิบหรือสามสิบกว่าองศา เดี๋ยวมันจะมาระเหยความชื้นจากดอกเห็ดของเรา ดูจากสีดอกมันจะขาวไปเรื่อยครับ พามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ อ่า ก้อนจะน้อยกว่านะครับ นี่ก็จะเป็นดอกที่กำลังติดมา เนี่ยสวยๆกันเลยนะครับ นี่ก็กำลังออกมา นี่ก็เกิดจากก้อนที่ไม่ได้ขาวโพลนนะ แต่เขาค่อยๆเดินรัดตัวภายในเจ็ดวัน เขาก็เดินจบนะ เพราะความเย็นมันได้ แล้วก็เดินนะครับ เนี่ยครับ สังเกตนะ สังเกตก้อนที่เขาเดินกิน กินอาหารได้ไม่เต็มก้อน ลักษณะดอกเขาก็จะไม่โต แต่เขาจะดก ดอกจะเล็กๆฝอยๆประมาณนี้ แต่ ก็เป็นขนาดที่ถือว่าไม่ได้ น่าเกลียดนะ ถือว่าเป็นขนาดที่แบบ โยนเป็นดอกลงหม้อได้เลย อันนี้เป็นก้อนใหม่ที่ที่แคะวันนี้นะครับ ที่ต้นคลิปที่ผมแคะ แล้วเอามาเรียงขึ้นใหม่ มันก็จะยังไม่ขาวหรอกนะครับ เดี๋ยวเขาโดนน้ำไปรดน้ำไปเดี๋ยวเขาก็ค่อยๆรัดตัวแล้วเขาจะขาวขึ้นเรื่อยๆนะ ตัวนี้นะครับ นี่คือก้อนเก่าที่แบบเปิดดอกมาก่อน ประมาณ เจ็ดแปด วันละ ที่เขามีดอกด้านล่างนะครับ นี่นะ นี่นะครับ นี่ก้อนใหม่ด้านล่างก้อนเก่า ไม่อิงทฤษฎีครับอันไหน เน้นปฏิบัติไปเลยเพราะว่ามันมันใส่พร้อมกันไม่ได้คือ ก้อนก้อนเนี้ยมันมันแบบเราไม่ได้หวังคิดว่าจะได้แล้วนะแต่เรามาเปิดดัน กันใช้วิธีนี้เราเห็ดมันออกก็เลยแบบ เออเอาลองดู นี่ก็ปล่อยก้อนทิ้งนะ แต่ถามว่าขาดทุนไหมไม่ขาดหรอกนะครับไม่ขาดทุนหรอก นะครับยังออกเหมือนเดิมนะครับ มีความสวยงามของช่อ จริงๆแล้วเนี่ยตลาดก็ต้องการดอกที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ตลาดต้องการดอก ดอกเล็กดอกดกนะ ลูกค้าก็ต้องการแบบนั้นนะครับ ดอกประมาณนี้ดอกประมาณเนี้ยนะ นี่นะ ออกมา เต็มปากเต็มคอดีจังเลย อันไหนพร้อมเก็บแบบนี้ก็จะเป็นช่อเดียวเลยนะครับ อันนี้ก็คือเกิดจากการรดน้ำแล้วก็น้ำขังแบบนี้ก็พร้อมเก็บแล้วนะนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บ เดี๋ยวต้องให้น้ำ อีกรอบนึง โอเคนะครับ คลิปนี้ก็คง ฝากไว้ประมาณนี้ หรือ เนี่ยน้ำด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดน้ำตัวนี้เป็นมินิสปริงเกอร์เดี๋ยวเขาจะปล่อยน้ำเป็นฝนตกลงในโรงเลยนะครับ ก็ ประมาณนั้นนะผมขอเก็บเคลียร์ดอกที่พร้อมเก็บออกก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะทำการให้น้ำเห็ดนะครับ เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันครับกับ เรื่องของเห็ดฟางนะครับการเพาะเห็ดฟาง โอเค ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับหากมีประโยชน์นะเรื่องการดูแลเห็ดในฤดูร้อนให้ออกดอกนะครับสำหรับภูฐานก็กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยกันนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ